เดี๋ยวไปเลย ไปจอดในเลย ไปจอดในเลย โอ้ หาเขาวะ เขาอยู่ เขาอยู่ เขาไปจอดขวามือข้างในน่ะ เออ แล้วก็อะไร มีเสียงวะ
รับพรคุณโยม รับพรคุณโยม คิดสิ่งใด ขอให้สมประสงค์ คิดเงิน ขอให้ได้เงิน คิดทอง ขอให้ได้ทอง ไหลมาเทมา อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
นี่ครับ อันนี้ก็เป็นของปลอมครับ ของปลอม อันนี้ก็ของปลอม อันนี้ของจริงนะครับ ได้กินเขาวะ
ของจริงวะนี่
ของจริงเลยเนาะ
คือแห้งแท้
มันอาบแดด
เออ
จะเหลือตนเหรอ
โอ้ อ้วนอยู่นี่
บ่ หมายถึงว่าพื้นที่แบบ
บ่แม่น
มันบ่ค่อยจะทำความสะอาด มีตัวหนึ่งอะ งูใส่ปะ โอ้ สองตัวเลย ของแท้ของปลอม ของแท้ของปลอม
คือมันอยู่แต่หม่องนี้เหรอ คันว่าของแท้
ของปลอมก็คือจะไปเฮ็ดนิ้วขาดดอกติ
ก๊อปเหมือน โอ้ ของปลอม
ของแท้
ของแท้คืออยู่แต่หม่องเทิงอันนี้เหรอ
ไปเบิ่งเฮา ไปเมฆ
เออ มันก็เฮ็ดดีเนาะ
นี่ สวัสดีวัยรุ่น ข้วยก็ไม่ได้ข้วยสามขา
เอาคืออ้วนแท้
อ้วนเลยคนไปก็เอามาให้กินเนาะ
อือ
เดี๋ยวมาเบิ่งให้เบิ่งกล้องหน้าดีกว่า
เตา เตางอย
เคยเขาลีดิ โอ้แต่ภาพหน้าก็มายุ่งเขา
สภาพแนวนี้มันหาเห็นยากก็
บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกมื้อ
หนุ่มนาข้าวกับสาวนาเกลือเลยครับ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าว บ้านของพี่อยู่
อยู่ที่กาฬสินธุ์ อะไรอีกอะอะไรอีกเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีก เดี๋ยวอีกนะอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวไปโซโล่เต็มวงอยู่นะ
เจ็ดเจ็ด
นี่ปลาคอใหญ่
โอ้โห เป็นยังไง โอ้โห
หมอลำโดนนี่เลย
เขาคุ้มนรกเลย ปลาคอใหญ่อะ
มีสหาย
หยอดด้วยกันนะ ลำโพงกูใจปะ
เดี๋ยว
โอ้ย
เอาละวัน เออเดี๋ยวเขา
ไปหาเอา ผีพายนี่
นี่อันนี้ นี่ เป็นเมฆชอบสูงยาว พูนตัวใหญ่อ่ะ พูนจะเมฆตัวใหญ่อ่ะ
มันร้อนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเบิ่งตัวใหญ่กัน
เจริญสุขสวัสดี สาธุชน ที่เกิดปีชวด ท่านเป็นเทวดาผู้ชาย ขี่หมูมาเกิด ธาตุน้ำ ขวนของท่านอยู่ที่ต้นมะพร้าวและต้นกล้วย วันนี้ท่านบูชาปีชวดปีเกิดของท่าน ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแด่ท่าน ขอให้ทิพย์สมบัตินิพพานสมบัติ จงบังเกิดมีแด่ท่านตลอดชั่วกาลนานเทอญ ขอเจริญพร
ขออนุโมทนา กับพี่น้องผู้มาเที่ยว และได้มี ลูกหลาน ที่มาทำบุญกับหลวงปู่สวงวันนี้ หลวงปู่ก็ขออวยพร ให้ลูกหลานนั้นจงมีความสุขความเจริญ และปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน มีอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒน์มงคลสมบูรณ์ผลไปด้วยราชยศสุขสรรเสริญทุกทิวาราตรีการเถิดสา
โหล หนึ่ง สอง โหล